โรจโจ้สวัสดีครับ ช่องวิเตอร์วิเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ฮะเป็นเรื่องราวของคนดังโลกโซเชียลที่มาแรงที่สุดแล้วในตอนนี้นะฮะก็คืออดีตพระมหาไพรวัลย์นะฮะหรือว่าตอนนี้เขาเรียกว่าทิดไพรวัลย์นะครับ หลังจากประกาศสึกจากการเป็นพระนะครับกว่า สิบแปด ปีที่บวชเรียนมานะฮะจบระดับนักธรรมตรีปริญญาเก้า แล้วก็ยังมีการศึกษาในวิทยาลัยสงฆ์ระดับปริญญาเอกนะฮะ ถือว่าเป็นพระที่มีคุณวุฒิที่ตอนหลังเนี่ยมีการออกมาพูดถึงเรื่องทางสังคมต่างๆนะฮะ มีการทำไลฟ์สดคู่กับมหาสมปอง วันนี้เขาได้สึกออกมานะฮะสึกเมื่อวานนะสึกเมื่อวาน หลังจากสึกออกมาเนี่ย เกิดกระแสอะไรขึ้นบ้างรายการอย่างโหนกระแสหรือช่อง YouTube ดังอย่างนิกกี้ณฉัตรดึงตัวไปสัมภาษณ์ทันทีนะครับการันตีได้ถึงความดังนะฮะแฟนเพจ Facebook ที่มีผู้ติดตามระดับ สองจุดหก ล้าน นี่ระดับเซเลบแน่ๆฮะคนติดตามระดับนี้ วันนี้เนี่ยสึกออกมาจากการเป็นพระ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความกดดันในเรื่องของวงการพระสงฆ์เหมือนกับว่าต้องการให้พระมหาไพรวัลย์อยู่ในกรอบ มีการโจมตีต่างๆนานา มีการส่งผลถึงผู้บังคับบัญชาพระมหาไพรวัลย์ไม่ได้เลื่อนขั้น ก็ตัดปัญหานะฮะ ออกมาเป็นฆราวาสซะเลยเห็นเขาแซวกันในรายการนิกกี้ณฉัตรนะฮะมีโฆษณารออยู่ยี่สิบกว่าตัวแล้วก็ยังมีแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่เตรียมต่อคิวฮะคิวน่าจะยาวไปถึงปี สองสาม ปีคือแน่นอนนะฮะว่าการสึกออกมาพระมหาไพรวัลย์เนี่ยมันสร้างแรงกระเพื่อมทางสังคม มากมายนะครับอ่ะเมื่อวานเขาสึกเสร็จเนี่ยเขาไปทำอะไรบ้างนะฮะก็สึกไปดูแลแม่แม่จะผ่าตัดนะฮะเขาก็ไปดูแลแม่ก่อนหลังจากนั้นโพสต์ถัดมาก็บอกว่าเพจนี้มีคนติดตาม สองจุดหก ล้านคนนะครับฝากไว้คิดสำหรับเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆก็เป็น เขาเรียกว่าความ character สนุกสนานของพระมหาไพรวัลย์อยู่แล้ววันนี้เป็นฆราวาสเนี่ยจัดเต็มได้สุดๆนะฮะมีอะไรครับขนมจีนตอนบ่ายก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยก็โชว์ให้เห็นว่า ก่อนหน้านี้เป็นพระเนี่ยฉันหลัง สิบเอ็ดโมงไม่ได้ฉันหรือกินข้าวหลัง สิบเอ็ดโมงไม่ได้วันนี้ตอนบ่ายกินขนมจีนเพิ่งสึกมาวันแรกก็จะแปลกๆหน่อยต้องปรับตัวนะฮะปรับตัวการอยู่โลกภายนอก มีการนั่งกินหมูกระทะนะฮะอันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันเพราะว่าถูก คอมเมนต์ Facebook บางอันที่ไม่ชอบฮะมาโจมตีฮะแกก็ตอบโต้ ใส่เลยฮะคือดูเดือดนะครับดูเดือดดูดันครับ นี่ฮะมีการถ่ายรูปคู่กับพระมหาสมปองนั่งกินหมูกระทะพระมหาสมปองก็มองฮะอยากกินบ้างแต่กินไม่ได้เพราะเป็นพระนะฮะตอนนี้มืดค่ำแล้ว มีโพสต์แต่ละโพสต์ในโซเชียลของพระมหาไพรวัลย์เนี่ย คนกดไลค์ระดับ เจ็ดแสนนะฮะอย่างโพสต์นี้ฮะการนอนตื่นสายก็ไม่แย่นะ โพสต์นี้ยูนิฟอร์มใหม่แต่หัวใจดวงเดิม สามจุดสอง แสนคือโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยได้รับการแชร์ได้รับการกดไลค์แบบระดับแบบ หลักแสนหลักล้านนะครับนี่คือเขาเรียกว่าไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นวิถีของเน็ตไอดอลของแท้นะฮะความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าพศที่เป็นเป็นรุ่นพี่คนสนิทอย่างพระมหาสมปองที่ตอนแรกบอกว่าจะประกาศว่าจะสึกอีก สองสาม ปีข้างหน้าหรืออะไรเนี่ยล่าสุดดูเหมือนจะเปลี่ยนใจนะฮะประกาศกลางรายการของนิกกี้ณฉัตรนะครับว่าจะสึกในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เลยซึ่งก็คือปีสองห้าหกห้า คือก็คงจะเจอแรงกดดันอะไรหลายๆอย่างแล้วก็มองถึงช่องทางที่จะพูดอะไรที่มันมีข้อจำกัดน้อยกว่าตอนที่เป็นพระสงฆ์นะฮะแต่ก็เสียดายสิ่งที่ ถือว่า ตอนที่ยังเป็นพระสงฆ์อยู่เนี่ยพระมหาไพรวัลย์หรือว่าพระมหาสมปองเนี่ยก็ทำคุณประโยชน์ไว้เยอะแล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมทางสังคมอะไรหลายๆอย่างไว้เยอะนะฮะวันหนึ่งที่อยากจะพูดเรื่องที่มันมีอะไรที่ความเป็นพระสงฆ์เนี่ย ยังปิดกั้นอยู่ฮะวันหนึ่งเขาก็จะได้พูดเป็นสิ่งที่เขาอยากจะแสดงออกสิ่งที่เขาอยากจะ สื่อออกไปต้องดูนะฮะว่าทิศทางสุดท้ายแล้วเนี่ยจะออกมาแนวไหนอย่างพระมหาไพรวัลย์เองก็บอกจะทำ YouTube จะเป็นครีเอเตอร์จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์รับงานโฆษณาหาเลี้ยงชีพนะฮะก็ถือว่าไปได้แน่นอนครับแล้วก็มีโฆษณาแบรนด์หลายแบรนด์ รออยู่นะฮะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้นะฮะ เป็นกระแสมากๆทุกโพสต์ทุกการเคลื่อนไหวของพระมหาไพรวัลย์ถูกสื่อนำไปเขียนข่าวถูกสื่อนำไปตีแผ่ แม้กระทั่งคอมเมนต์ตอบโต้ชาวเน็ตที่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นพระเนี่ยก็ดูเดือดแล้วนะฮะวันนี้เป็นฆราวาสเนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับก็ต้องไปรอดูความคืบหน้านะครับว่าจะมีคอนเทนต์อะไรไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโออาจจะทำเพลงไหมหรือว่าจะทำรายการอะไรก็ติดตามพระมหาไพรวัลย์ได้ทั้งช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะฮะก็ยังไงซะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมไว้ด้วยนะครับมันเกี่ยวอะไรครับก็ก็เข้าไปเรื่อยครับนะฮะมาพูดคุยกันนะครับช่องผมก็คุยกันง่ายๆคุยกันสบายๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะครับ